สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับผม พนมรุ้ง Channel ช็อปออก โทษที พูดตะกุกตะกักไปหน่อย ข่าวเช้านี้ Top of the Town ข่าวล่าสุด ข่าวด่วน ข่าวเด่น ข่าวดัง พบกับผม พนมรุ้ง Channel อัปเดตข่าวสาร รวดเร็วทันใจ เพราะว่าผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน น้ำก็ยังไม่ได้อาบ เพื่อที่จะมาเล่าข่าวเช้านี้ ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชม ได้รับชมรับฟังกัน ข่าวเด่นข่าวดัง เมื่อวานนี้ ตามคลิป เดี๋ยวชมคลิป มีผู้ชายท่านหนึ่ง อยู่ที่สพอแห่งหนึ่ง ได้เห็นรูป เห็นหน้า บุคคลคนหนึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นรูปของผบตรผู้ชายคนนั้น ก็ได้เดินเข้าไป ด้วยสายตาที่ อาจจะเครียดแค้น หรือหยอกหยอกก็ได้ทำการอุกอาจโดยการที่โบกหน้าไปสามสี่ที ประมาณนี้ มันก็เป็นประเด็นข่าวในสังคมครับ คุณผู้ชม ก็ได้พูดล่ำลือกัน ไม่จบไม่สิ้น เมื่อเช้านี้มีผู้หญิงท่านหนึ่ง ก็ได้ออกมาบอกออกมาโต้ตอบในไลฟ์สดว่า แค่ตบยุง ปัดแมงวี แค่นี้หรือทำให้เป็นประเด็น ความหมายก็คือพวกคุณกำลังจับผิดเขา ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำรูปที่เราเห็นกันนั้น มันไม่ใช่รูปการโกรธการแค้น หรือเข้าไปตบ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าโบก อาจจะโบกหน้า แต่ความเป็นจริงนั้น บุคคลใกล้ตัวกับผู้ชายท่านนี้ ได้ออกมาพูดในไลฟ์สดแล้วว่า แค่ปัดแมงวี แค่ตบยุง เพราะฉะนั้นผมเชื่อนะนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กองเชียร์ของชายท่านนี้ ก็ได้ออกมาปกป้องว่าที่สังคมนั้น ว่านี่คือการตบหน้า มันเป็นเพียงการตัดต่อเท่านั้น ขอให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ใช้จักรยานในการรับชม อย่าเชื่อใครง่ายๆ ผมเชื่อครับ ว่านี่คือการตบยุงปัดแมงวี เป็นเพียง แค่เห็นว่ารูปของท่านผบตวเอ่อผบตร อาจมียุงบินเข้าไปเกาะ จะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไข้เลือดออก เพราะยุงมีเชื้อแบคทีเรีย ก็ด้วยความหวังดีของบุคคลท่านหนึ่งชายท่านหนึ่ง รูปก็งามนามก็เพราะ เข้าไปปัดเข้าไปโบกเพียงเท่านั้น ก็เข้าใจกันตามนี้ อย่าได้สร้างประเด็นกันให้มากมาย อย่าทำให้สังคมนั้นแตกแยก ยังมีอีกช่องช่องหนึ่ง ที่เป็นผู้หญิงปากแดงๆชอบดูดวง เขาก็บอกว่า พวกคุณกำลังจะยุให้ชายท่านหนึ่ง ที่เป็นพระเอกของงาน ทะเลาะกับผบตร ซึ่ง มันเป็นการไม่ดีเลยที่จะมีการเสี้ยม กันเช่นนี้ ใครที่ตัดต่อคลิปนี้ อย่าหาทำ มันเป็นสิ่งไม่ดี ผมพิจารณาดูแล้วหลายๆครั้งหลายๆรอบ อืม มันก็เหมือนอยู่นะ แต่ว่า ทางฝั่งผู้ที่เขาไป โบกโบกโบกและก็โบกโบกโบก เขาบอกมาเยี่ยงนั้น ผมก็ต้องเป็นกลางนะครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผมเป็นกลางให้กับสังคม เพื่อที่จะนำเหนอ ข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง โดยกระผมพนมรุ้งชาแนล เชื่อ เชื่อ เชื่อสนิทครับ ว่านี่คือการตบยุง และปัดแมงวี เพราะฉะนั้น ข่าวนี้ควรจะจบได้แล้วนะครับ ตบยุงครับตบยุง ก่อนจะตบยุงนั้น ต้องขยี้มือ คล้ายๆกับว่า ยุงจะต้องตายคามืออะไรประมาณนี้ ไม่เครียด ไม่ใช่นะครับ ก็นี่ก็เป็นการผ่อนคลาย ของพี่รูปหล่อท่านหนึ่ง เป็นชายไม่ทราบชื่อ คลิปนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับการตบยุง ตบยุงจริงๆนะครับปัดแมงวี สาวสวยท่านหนึ่ง ได้กล่าวไว้ในไลฟ์สด เชื่อนะครับผมเชื่อ ผมเชื่อ จบข่าวเช้า ข่าวด่วนข่าวไว เรามีอะไรเราจะมาอัปดูดเอ้ยอัปเดตกันแต่เช้า คุณพระช่วยนี่สิบโมงกว่าแล้ว มันไม่เช้าแล้ว เอาเป็นว่า <laughs> พานมรุ้งตื่นสายต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวมีข่าวสารอย่างไร ผม จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปก่อนนะครับ มั่นใจมากครับ ตบยุงครับตบยุง อย่าคิดมากนะครับ ตบยุงตบแมงวี อิจฉาเขาใช่ไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คุณถึงเห็นอาการแบบนี้ กล่าวหาว่าเขาเครียดแค้น อืมมันก็น่าคิดอยู่นะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วย กับผม พานมรุ้งชาแนล